สวัสดีค่ะ บ้านนารีชาแนลนะคะ เช้านี้จะพามาเก็บถั่วนะคะ พามาเก็บถั่วกันนะคะ เก็บถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ไปเลยค่ะ ปลูกเอง อู้ยเก็บเองงามงาม สะออนมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ สวยมากค่ะ ปลูกแค่นี้เองค่ะ สามแปลง สี่ สี่ สี่ห้าร่องนะคะ ห้าร่องค่ะ ดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พอเก็บแล้วค่ะ ลูกเยอะเลยค่ะ แต่ยังไม่ค่อยโตนะเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเก็บถั่วกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เก็บถั่วกันก่อนนะคะ กำลังงามเลยค่ะ กำลังงามเลย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ยังเล็กไปนะนี่ กำลังงามมากๆเลย อืม ทั้งยวงเลย เก็บถั่วค่ะ เก็บถั่วกันค่ะ ไว้ให้มันโตกว่านี้ก่อน สวยค่ะ สวยโอ้ยสวยมากเลย สวยคักๆสวยนะคะ สวยมากเลย เก็บกินได้เลยนะคะ อืม สุดยอดค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ สวยมากเลยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ เหมือนถั่วพุ่มมันไม่ใช่ถั่วฝักยาว เป็นถั่วพุ่มค่ะ เป็นตัวพุ่มนะคะ กำลังออกผลค่ะ สวยงามค่ะ เก็บให้หน่อยนึง เก็บสักหน่อยนะคะ ปลูกได้กินนะคะ พอได้กินค่ะ ไม่ต้องซื้อเขาค่ะ งามมากเลย งามมากเลยค่ะ พอแต่ได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินนะคะ ผลอาจจะไม่ค่อยโตนะคะ สวยสวยสวยค่ะ เอาออกสักอันหนึ่งสิ กำลังงามค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ